สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ โอ้โหสามสาวเจอขุมหญ้าแล้วค่ะ FC ตกขุมหญ้าแล้วนะคะไม่ใช่ตกขุมทรัพย์นะคะ วันนี้โอ้โห ม้วนเข้าเต็มปากเต็มปากเลย แต่ก่อนเรามาเกี่ยวกับลูกชายคนโตก็ตรงนี้แหละค่ะวันนี้ก็เลยพาสามสาวลุยนะคะ ต่อไปก็จะให้พ่อนิ่มตัดค่ะ FC ตัดให้ติดดินแล้วก็เผา แล้วเราก็จะเอาพริกเอามะเขือเอา ผักสวนครัวมาปลูกกันนะคะ ดินดีมากเลยน้ำก็จะท่วมนะคะตรงนี้นะ ออกมาทำไมตัวเล็กออกมาทำไมเข้าไปเลยลูก สงสัยกลัวหญ้าเยอะเกินหรือเปล่าพ่อ ยังกินไม่ทันได้หมดเลยนะนี่ โอ้โห ดกจริงๆดกถึงดกมาก พรุ่งนี้ต้องมาอีกพ่อแน่นอนอยู่แล้วเช้านี้ก็ข้ามถนนมาเลย ถ้าตรงไหนถ้าเขาได้เจอแล้วตรงนั้นก็จะไม่เหลือเลยใช่ไหมพ่อจะมากินจนกว่าหญ้าจะหมดนะคะทุกคน ตัวเล็กสนุกเลยลูก ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน
ลาดตระเวน
โอ้โหเห็นว่าเยอะแบบนี้ก็ เลือกเหลือเกิน น่าจะอิ่มแล้วมั้งนี่ กินไปได้กี่นาทีแล้วนี่ แม่เขาสูงเขาก็เลยได้เปรียบนะคะนี่ ถอยหน้าถอยหลังบ่เนี่ยเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เต็มปากเลย
เพื่อนดีทางกับตัวนั้น
เขากลัวกลัวลุงเรือง กลัวลุงเรือง โอ้มันก็เอาอันนี้คำไว้ได้พ่อนี่ ฉลาดมาก ตัดหญ้าสบายเลยแล้วนี่เอามาอีกแล้วลุงเรืองก็โหไปโหมาแท้ เห็นว่าหญ้าเยอะกะ
เหยียบไปเหยียบน้ำเลย
น้ำหวายทั้งนั้นเด้อข้างๆนี่นะ เพื่อนปลูกหวายนะ นี่ โอ้นี่ค่ะทุกคน ดูยาเร็วข้ามไปกับลุงเรืองเร็ว พอแล้วพอแล้วไว้กินวันหลังบ้าง เดี๋ยวให้พ่อลงมาเอานะนี่เดี๋ยวลุงเรืองข้ามมาอีกนะนี่ ตัวเล็กก็ไม่ธรรมดาท้องจะแตกแล้วลูกไป พ่อเอาไปเลย กลัวลุงเรืองจะข้ามมาอีก
ไปอาบน้ำ
ไปลูกไป นี่แค่มาเดินวันเดียวเหยียบก็ยังสะอาดสะอ้านแล้วนี่ โอ้รถก็มาพอดีบ่นี่ จะข้ามทันไหม อย่าเพิ่งเอาน้องข้ามเด้อ เออ ป้ายบ่นี่ นี่นะคะทองคำโอ้ย เป็นไงลูก สบายดีไหม เอ้าเต้นกระดิ่งแล้วตะมุง ตะมุง นี่นะคะฟ้ารุ่ง ว้าย ว่าไงลูก หื ว่าไงคะ สาวๆหนุ่มๆ น่ารักเชียว ไปแล้ว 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 พากันไปแกะกระดิ่งแล้ว มาเร็วแม่แกะให้มา มาเร็วฟ้ารุ่งมา ยังไม่ชินกระดิ่งนะคะทุกคน เอาขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาลูกมาแม่แก้ให้มา มาแล้วมาแล้ว มาแม่แกะให้มา อ๋อน้องจะเอาออกให้ได้ค่ะมาเดี๋ยวจะแกะให้น้องก่อน มาแม่แกะให้มา ไหนดูสิ มาลูกมา มาแม่แกะให้มา มา มา มาเร็วมาเร็ว นี่แกะออกให้แล้วลูกเป็นไงบ้างสบายดีไหม สบายมากเลยครับ ทองคำ น่ารักมาก ไปออกไป ออกไปไป ออกข้างนอกเดี๋ยวแม่ออกบ้านไร่แล้วนะ นี่นะคะวันนี้คุณแม่ก็มา ปอกสารเสร็จนึ่งแล้วก็ตากแดดแล้วนะคะที่บ้านไร่ก็เลยเข้ามาเก็บนะคะ เก็บของแล้วก็เก็บกวาด พื้นนะคะยังไม่ได้เข้า มาเก็บทำความสะอาดเดี๋ยวก็ออกไปบ้านไร่แล้วล่ะ ทองคำ ว่าไงลูก ทำไมดื้อจังเลย ทำไมดื้อจังเลยคะ เปลือกโอ้โหเยอะมากเลยเปลือก เต็มขันชาม ถูก่อนค่ะเสร็จแล้วก็ออกบ้านได้แล้ว โอ้โห ตลาดกับข้าวก็มา
ก็จะได้เข้าคุ้มของหวานเก่าผลไม้ไม่เข้าเก่า เอาเลยเด้อ มาเร็ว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 
เรียบร้อยนะคะ สะอาดแล้ว นี่ทองคำสำรวจเลย เขาจะชอบนอนตรงนี้ค่ะ มันเย็นมากนะคะ ตู้เย็นของเราก็เอาไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่ เอาไว้ตรงนี้จะได้บังแดดหน่อยนะคะ ก็คงจะประมาณนี้แหละค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ